สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ สิบสาม เมษายนฮะวันสงกรานต์นะครับโดยที่เราบางคนบางท่านอาจจะเดินทางอยู่นะฮะก็รับฟังไปเรื่อยๆได้นะฮะส่วนบางท่านก็ไม่ได้ไปไหนฮะอยู่เฝ้านะครับจังหวัดของเราเองนะฮะก็ขอให้มีความสุขนะครับส่วนท่านที่ทำงานครับขอให้สู้นะฮะถือว่ามีบุญนะครับใครที่มีงานอยู่ครับณปัจจุบันนี้เพราะว่าตามตลาดหรือว่าโดยรวมนะครับมันก็เริ่มเริ่มมีเรื่องของคนเปลี่ยนงานตกงานนะครับกันเป็นระยะระยะบ้างประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับวันนี้เรื่องงามยามดีมีนะฮะเรื่องของการไหว้พระอธิษฐานนะครับก็พอดีเลยสำหรับคนที่อยากจะเดินทางไปไหว้พระทำบุญอธิษฐานจิตนะครับก็เหมาะนะฮะกับการที่จะเดินทางนะครับรวมถึงเรื่องของการที่จะคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับวันนี้คุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าก็ได้นะครับขอพรนะฮะกับ คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายครับกับคนที่เรารักคนที่เราเคารพคนที่เราผูกพันนะครับก็ได้นะครับเอาตามที่เราสะดวกนะครับรวมถึงท่านที่มีโอกาสนะฮะถ้าจะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ขอให้แบบสมเหตุสมผลนะครับมันก็มีเทคนิคในการขอพรนะครับว่า เอาจริงๆนะพยายามอย่าขอเยอะนะฮะขอถ้าแบบ โอ้โหรีบเป็นโพยนะครับขอให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นสิบยี่สิบสามสิบข้อนะครับ ผมเคยพูดเสมอว่าเวลาที่ขอพรเนี่ย เวลาเหมือนคล้ายๆกับการที่เราเอาแว่นขยายครับส่อง กระดาษนะฮะตอนกลางตอนกลางวันไงไหมเวลาที่เขาเอาแว่นขยายส่องนะฮะแล้วถ้ามันขอหลายข้อเนี่ยนะฮะแสงมันไม่รวมเป็นจุดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะเกิด spark นะครับจุดติดมันยากนะฮะแต่ถ้าใครที่แบบขอสักข้อสองข้ออะไรเงี้ยนะฮะโอกาสที่จะจุดติดมีเพราะว่าเราเพ่งสมาธิไปที่เรื่องเรื่องนั้นนะครับคล้ายๆกับถ้าคนโบราณบอกว่าเทวดาเขาจะจำไม่ได้นะฮะหลายเรื่องเกินนะฮะเอาแบบเรื่องเรื่องเน้นๆนะฮะข้อสองข้อเขาพอเขาเห็นหน้าเราโอเคคนเนี้ยขอให้มีตังค์นะโอเคคนนี้ขอให้ ร่างกายแข็งแรงนะอะไรเงี้ยครับแล้วแต่มันก็จะทำให้ โอกาสที่จะ ให้พรนะครับมันก็จะง่ายหน่อยนะครับก็เรียกว่ามันไม่โลภบุญอะไรไม่โลภบุญประมาณนี้นะครับโอเคเนาะแล้วก็นะครับวันนี้เรื่องของ เลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือเลขหกนะฮะเลขต่อมาครับคือเลขสามนะฮะเลขต่อมาคือเลขห้านะครับแล้วก็เลขสุดท้ายนะครับคือเลขแปดส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะครับหรือว่าเลี่ยงๆนะฮะคือเลขเจ็ดนะครับส่วนสีครับที่ถูกโฉลกครับวันนี้มีดังนี้ฮะสีแรกครับคือสีชมพูนะครับสีต่อมาคือสีแดงนะฮะสีต่อมาคือสีเหลืองนะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับคือสีส้มนะครับโอ้โหสีเจ็บๆทั้งเลยนะฮะส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับก็คือสีม่วงนะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นะครับ ถ้าจำเป็นต้องเลือกนะครับซ้ายขวานะฮะในวันนี้ก็ให้เลือกขวานะครับขวานะฮะมือขวาสามัคคีนะฮะก็บางคนที่จำเป็นต้องเลือกอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็โอเคประมาณนี้เนาะแล้วก็จริงๆเพื่อนๆรู้ไหมว่า เคยไหมแบบ วันที่อะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นใจให้เราฮะเคยไหมฮะแบบวันสักวันหนึ่งอะไรที่โอ้ทุกอย่างมันไม่ ไม่ตอบโจทย์เราเลยนะฮะรู้ว่าอุปสรรคขลุกขลักนะฮะเนี่ยครับเนี่ยผมเจอวันเนี้ยวันที่อัดคลิปเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วผมกะว่าจะไปอัดนะฮะโอ้สิบสามเมษาสงกรานต์นี่ ไปหาที่อัดที่วัดดีกว่าหาวัดเงียบๆแล้วก็บรรยากาศดีๆลมเย็นๆนะฮะปรากฏว่า ตอนเมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนไม่สบายเมื่อคืนเป็นหวัดนะครับ ก็เลยโอเคไม่เป็นไรนะครับนอนไปตื่นเช้ามาก็ดีขึ้นนะฮะแล้วก็ โอเคเดี๋ยวเตรียมอาหารเตรียมอะไรปุ๊บปรากฏว่า รั้วประตูบ้านเสียนะฮะมันเปิดไม่ได้ฮะก็เลยเรียกช่างมานะฮะก็ช่างก็เพิ่งมานะฮะนี่ก็กำลัง กำลังทำอยู่นะฮะผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ด้วยแล้วก็ปรากฏว่าแอร์นะฮะห้องที่ผมพูดอยู่ปัจจุบันฮะ อยู่ๆก็เสียนะฮะนี่ผมก็เลยนั่งแบบโอ้โหร้อนมากครับพัดลมผมก็เปิดไม่ได้เพราะว่าผมแพ้ลมนะฮะก็เลยกลายเป็นว่า ก็ขออนุญาตแบบอัดแบบขลุกขลักหน่อยนะฮะเพราะว่าห้องอื่นมันเสียงดังนะครับก็มาอัดห้องนี้ห้องเก็บเก็บพวกของอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็มาฮะคลิปนิดนึงนะฮะเรื่องของ สี่ราศีหลังสงกรานต์นะฮะนี่ครับสี่ราศีหลังสงกรานต์เนาะ ดวงเฮงเรื่องเงินนะฮะใครที่ แบบอยากลุ้นเนี่ยเรื่องเงินทองนะครับนี่โชคเรื่องเงินข่าวดีเรื่องรายรับนะครับรายได้นะฮะเพราะว่าดาวการเงินและดาวโชคลาภนะครับมันจะมีสี่ราศีเนี้ยที่เด่นเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย เอามาให้ฟังว่าโอเคนะว่าช่วงนี้นะครับหลังสงกรานต์บางทีเราเที่ยวนะครับเรากินเราเต็มที่เราก็กลัวตังค์หมดนะฮะแล้วก็กลัวว่ามันเหลือเรื่องครึ่งเดือนนะฮะพอหลังสงกรานต์มันก็เหลือต้องครึ่งเดือนเนาะมันจะแหม รอดไม่รอดนะครับจากนั้นก็ให้รู้ว่าถ้าอยู่สี่ราศีเนี่ยโอกาสรอดมีสูงนะครับหรือถ้าค้าขายหรือว่าทำอะไรก็ตามเกี่ยวข้องกับเงินทองโอกาสที่จะมีเงินพิเศษนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงที่แบบเงินติดขัดเนาะแล้วก็มันไม่ไหวมันทำถ้าจะไม่รอดแล้วนะครับมันก็จะรอดปลอดภัยนะฮะคำว่าเงินดีเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบหลังสงกรานต์แล้วรวยรวยกันทุกคนไม่ครับคำว่าเงินดีมันเงินดีในฐานของ ฐานะของเรานะฮะถ้าเราแบบรวยมากนะฮะโอเคเงินดีคุณอาจจะทำกำไรจากการค้าขายจากการเทรดนู่นจากการโอ้โหทำอะไรหลายๆอย่างนะฮะก็โอเคกำไรมหามหาศาลอย่างนี้นะฮะแต่ถ้าเรากำลังแบบหาเช้ากินค่ำนะครับบางทีวันนี้ยังไม่รู้เลยว่ามื้อหน้าต้องทานอะไรก็มีนะฮะหลายๆเพื่อนหลายๆท่านก็ก็มีแบบนี้นะฮะพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยว่าทำยังไงพรุ่งนี้ เรื่องของค่าน้ำค่าไฟก็ยังไม่รู้จะจ่ายยังไงก็มีนะครับเยอะนะครับมีพอสมควรเพราะฉะนั้นมันก็จะดีขึ้นนะครับในฐานะหรือว่าในสถานะที่เราเป็นอยู่ประมาณนี้ครับมันอาจจะไม่แบบคำว่าดีคือเงินล้านทุกคนอะไรคือไม่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับโอเคเนาะเพราะว่าเราจะยืนอยู่บนฐานความจริงนะฮะเราจะไม่แบบโอ้คุณจะรวยคุณจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนเลยนะฮะราศีนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมันเป็นไม่ได้นะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งมันจะมาอะไรทุกคนถูกไหมฮะเราก็เอาตามความจริงนะครับดีก็บอกว่าดีดีแบบไหนดีปริมาณไหนอะไรเงี้ยนะฮะไม่ใช่ว่าดีคือโอ้โหสุดยอดทุกคนเอาแบบพอดีพอดีเนาะโอเคฮะแล้วก็นะครับเรื่องของ ดาวนะฮะในช่วงนี้เดี๋ยวหลังสงกรานต์ครับดาวพฤหัสนะครับเขาย้ายนะฮะแล้วก็ดาวอาทิตย์เขาย้ายมาก่อนนะครับดาวพฤหัสย้ายวันที่สิบเก้าครับก็ผมก็ทยอยทำเรื่องของดาวพฤหัสมาสักระยะนึงนะฮะแล้วก็มันก็มีเรื่องดีๆครับผมว่าหลายคนก็เป็นช่วงที่ดวงช่วงเดือนมีนาเมษาอย่างที่บอกครับว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับกับชีวิตเราหรือว่าต้องตัดสินใจนะฮะเรื่องสำคัญสำคัญกับชีวิตเรานะครับเพราะว่าดาวใหญ่ๆมันย้ายหลายดวงเพราะฉะนั้นก็ให้เตรียมอารมณ์นิดนึงนะฮะว่าบางทีมันอาจจะย้ายแบบที่เราตั้งใจกับย้ายแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับย้ายไม่ตั้งใจก็อาจจะถูกแบบบีบให้ออกนะอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่า บริษัทปิดนะครับหรือว่าบางทีอาจจะต้องย้ายกับกลับบ้านด่วนนะครับหรือว่าแฟนโยกย้ายอะไรเราก็ต้องย้ายตามคือมันจะมีเหตุผลก็ในก็ตามครับในช่วงเดือนสองเดือนนี้ที่จะมีข่าวนะฮะบางคนได้ไปเลยก็มีแต่ว่าบางคนมีข่าวมาแล้วนะครับแล้วก็เตรียมตัวอีกสักเดือนสองเดือนข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะครับคือเป็นช่วงที่เราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญหรือมีรอยต่อของชีวิตในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคเนาะ อ๋อเหนื่อยวันนี้ร้อนครับร้อน นี่เหงื่อพบซกเลยนะฮะ ห้องมันค่อนข้างจะมีเปิดหน้าต่างแต่ไม่มีลมเข้านะฮะแล้วก็แอร์เสียเฉยเลยห้องอื่นก็ไม่ได้ตอนนี้เขากำลังทำห้องกันอยู่นะฮะก็โอเคครับเดี๋ยวก็พยายามคุยไปสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะแล้วก็นะครับในเรื่องของ เออผมมีเรื่องนึงนะฮะว่าช่วงนี้นะครับมันจะมีเรื่องของ แบงค์นะฮะธนาคารนะฮะถ้ามองในดวงเมืองดาวมฤตยูนะครับเขาโคจรไปอยู่ในตำแหน่งเรื่องดวงการเงินของดวงเมืองดวงโลกด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรียกว่าถ้ามีเงินสดนะฮะก็พยายามเก็บดีดีแน่นๆหน่อยแล้วก็ถ้าจะลงทุนช่วงนี้ถ้าเสี่ยงอะไรที่เสี่ยงอย่าลงทุนนะฮะเพราะผมเห็นหลายคนแล้วนะครับที่ส่งข่าวมาว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์นะฮะจะลงทุนโอ้โหเยอะเลยนะฮะแต่ว่ายังไม่ถนัดในสิ่งนั้นเห็นเขาลงกันหรือว่าจะฝากเงินเข้าไปลงทุนนะฮะก็เบรกก่อนนะครับใครที่จะใช้เงินนะฮะผมพูดเสมอว่าถ้าถ้าเราไม่ถนัดในสิ่งนั้นเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงทุนอะไรใหญ่ๆหนักๆนะฮะดาวมฤตยูมันจะจัดการนะครับในเรื่องของเขาเรียกว่าเรือเล็กอย่าออกจากฝั่งนะฮะแปลว่ามันอาจจะมีเรื่องของวิกฤตนะครับเรื่องของ เรื่องของราคาข้าวของนะฮะเรื่องของ การเปลี่ยนงานตกงานอะไรเงี้ยครับกระเพื่อมแรงพอสมควรนะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้สถานะการเงินของเราที่เห็นอยู่ปัจจุบันเนี้ยนะครับแต่ครึ่งปีหลังอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนอาจจะดีขึ้นแต่บางคนก็อาจจะแบบสั่นคลอนเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ผมก็เลยว่ารอให้แรงกระเพื่อมนะครับมันหยุดนิ่งก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องของดอกเบี้ยนะฮะดอกเบี้ยดอกเบี้ยเงินกู้นะครับอะไรพวกนี้ระวังมันจะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่แบบพอจะมีเงินแล้วจะโปะหนี้สินนะฮะก็ได้ก็รีบทำนะครับแล้วก็ใครที่จะจริงๆมันก็จะมี ข้อที่ระวังนะฮะกับคนที่สถานะหรือว่าฐานะนะครับแบบงอนแงนงอนแงนนะครับจะเหนื่อยเยอะหน่อยแต่คนที่แบบรวยๆสบายๆนะฮะช่วงนี้ก็อาจจะ ได้มีโอกาสนะครับในการช้อนซื้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ทางนะฮะเดี๋ยวต่อไปนะฮะเดี๋ยวดาวพระเสาร์นะฮะที่เขาโคจรอยู่ในเรือนภพลาภะนะครับมันจะมีแรงกระเพื่อมพระเสาร์นี่คือที่ดินนะฮะเพราะฉะนั้นที่ดินบ้านคอนโดนะฮะเนี่ยแหละอาจจะมีเรื่องของราคาที่เขาหลุดจำนองจำนำนะครับค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับในช่วงปีนี้เพราะว่าถ้าเรามองเรื่องของดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับมันสั่นคลอนเยอะดาวเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินมันสั่นคลอนเยอะเพราะฉะนั้นมันมีสองแรงกระเพื่อมก็แปลว่าอาจจะมีคนไม่เขาเรียกว่าหลุดนะครับหลุดจำนองจำนำนะครับก็ใครที่จะมีที่ทางหรือว่ามีเงินนะฮะอาจจะได้ช้อนซื้อที่นะฮะในช่วงเนี้ยจากนี้ไปนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยได้เยอะหน่อยนะครับก็แล้วแต่นะมองได้สองมุมฮะคนที่ที่หลุดก็ ก็เหนื่อยใจใช่ไหมแล้วก็คนที่พอมีเงินก็ได้ช้อนของถูกนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในมุมไหนมันก็ มองได้นะครับโอเคนะก็มาเล่าให้ฟังนะครับว่าช่วงนี้ <coughs> จากนี้ไปอะไรเด่นอะไรที่ต้องระวังนะฮะแล้วก็อะไรที่เราสามารถจะหาโอกาสและหาจังหวะในการที่จะทำกำไรอะไรได้นะครับหรือหาจังหวะที่เราจะเซฟอะไรได้ก็จะมาเตือนกันนะฮะบ่อยๆตามดวงชะตาดวงเมืองที่มันกำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ จากนี้ไปในช่วงตั้งแต่นี้นะฮะจนถึงสิ้นปีนะฮะเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินเปลี่ยนแปลงแน่นอนการงานกระเพื่อมแรงแน่นอนการกู้ยืมหรือว่าใครที่มีพวกหนี้สินนะฮะแรงกระเพื่อมค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะมา ไล่เรียงนะฮะในช่วงจากนี้ไปให้ชัดเจนแล้วก็จะบอกล่วงหน้าเผื่อเราจะได้เตรียมการได้ทันนะฮะแต่ตอนนี้ถ้ามีเงินซื้อทองไว้นะฮะทองยังขึ้นได้อีกนะครับ ตอนนี้เห็นว่าสูงแล้วถูกไหมฮะเดี๋ยวสูงได้อีกนะครับแต่ไม่ใช่สูงมันจะขึ้นไปเรื่อยนะครับต้องมีจังหวะที่มันสวิงลงบ้างขึ้นบ้างขึ้นบ้างลงบ้างแต่ว่าสุดท้ายมันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับโอเคเนาะ ขอบคุณ Super Thanks นะครับทุกๆวันนะฮะขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะฮะก็ขอโทษที่วันนี้ไม่ได้ไปกะตั้งใจนะฮะว่าจะ จัดที่วัดนะครับแล้วก็บรรยากาศดีๆวิวสวยๆมีภูเขามีอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ก็ไม่ได้ไปฮะมาอยู่ในคลุกอยู่นะฮะแล้วผมก็อ่าวันนี้ร้อนเหลือเกิน นะเดี๋ยวเจอกันนะฮะวันนี้คลุกคลักบ้างนะครับพรุ่งนี้เจอกันครับน่าจะดีขึ้นบ้างนะฮะไปแล้วครับขอบคุณมากๆขอบคุณที่เจอกันขอบคุณที่เป็นมิตรกันมาตลอดนะฮะดูดวงสิบสองราศีครับชาวราศีมังกรกุมมีห้าเริ่มที่มังกรนะครับวันนี้มังกรเป็นวันที่ดีนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมอะไรทั้งหลายแหล่นะครับบางทีวันนี้ก็เหมาะกับการทำบุญสร้างกุศลเหมือนกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวพฤหัสเขาจะย้ายดาวพฤหัสคือดาวแห่งเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะฮะในช่วงเทศกาลแบบนี้หาเวลาทำบุญในกุศลที่เราอยากทำนะครับคุณอยากทำอะไรก็ได้ฮะจะทำที่วัดทำโรงพยาบาลทำกับเด็กทำกับสัตว์อะไรก็ตามครับเรียกว่ามันเติมช่วงเติมบุญและดีเป็นพิเศษนะครับทีนี้ฮะมาดูเรื่องของใครที่ทำงานนะฮะวันนี้วันที่ทำงานมีความสุขนะครับดาวการงานคือดาวพระศุกร์ช่วงนี้ดาวพระศุกร์โคจรเป็นเกษตราธิบดีถึงมีปัญหาอะไรก็ตามก็จะแก้ปัญหาได้มีโปรเจกต์งานพิเศษพิเศษเข้ามาหรือว่ามีคนขอให้เราช่วยเหลือนะครับในบางเรื่องที่เรียกว่างานแทรกงานด่วนนะครับเข้ามาหรือว่าถ้าใครที่ มีกิจกรรมนะครับอะไรที่เราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าวันนี้จะทำอะไรก็ตามนะครับก็ให้รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับเราจะได้รู้โอเคนะถ้าวันนี้มันไม่เป็นไปตามแผนสมมุติว่านัดแล้วไม่เป็นนัดหรือว่านัดใครแล้วบางคนไม่มานะครับหรือว่านัดแล้วสถานที่ที่เราไปไม่สะดวกอะไรก็ตามให้รู้ว่าวันนี้ขลุกขลักบางเรื่องในการนัดหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือว่าคนหรือสถานที่นะฮะทีนี้ครับแต่อย่าไปซีเรียสครับมันก็เป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับแล้วก็แก้ได้เนาะแล้วก็ประการต่อมาฮะในวันนี้จริงๆเป็นวันที่ใช้เงินเยอะนะครับดาวการเงินคือดาวราหูช่วงนี้ราหูนะครับโคจรไปเจอดาวศัตรูของเขาคือดาวพุธนะครับระยะนี้เลยมีรายจ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นหรือว่าเป็นรายจ่ายที่เราคาดไม่ถึงนะฮะเนี่ยมันก็ไหลมาเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นช่วงนี้ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะซื้อของยังต้องระวังเลยฮะระวังแบบถูกหลอกนะฮะไปซื้อออนไลน์ซื้ออะไรที่แบบนะ ซื้อโอนตังไปแล้วครับไม่ได้ของและแถมแม่เจอ ปิดแล้วก็บล็อกอีกนะครับนี่คืออารมณ์ที่แบบจะเสียความรู้สึกได้ครับทีนี้ครับมันมีดวงนอกจากการเรื่องของการเงินใครที่ค้าขายวันนี้ขายดีมากแล้วก็มีกำไรพิเศษด้วยได้เจอลูกค้าเก่าๆกลับมาด้วยนะฮะแต่ถ้าใครไม่ได้ค้าขายนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ใช้เงินเยอะครับเยอะมากอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ระวังมิจฉาชีพแล้วก็ระวัง งบ error หรือว่าเกินงบกว่าที่เราคาดการไว้นะครับฉะนั้นมาวันนี้ระวังจริงๆนะค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะพื้นดาวพื้นดวงนะครับเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้เด่นมากนะฮะความรักคุณจะพบเจอคบหาหรือมีกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องความรักครับโดดเด่นมากครับการพูดคุยการพบปะอะไรต่างๆนานาวันนี้เป็นวันที่ดีในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันกับแฟนนะครับรวมถึงเรื่องของคนที่โสดนะครับช่วงนี้ถ้าโสดแบบมีคนคุยด้วยนะฮะก็เหมาะกับการนัดเจอกันฮะไปทำบุญหรือว่าทำอะไรด้วยกันนะครับมีพิเศษพิเศษถ้าดูหนังฟังเพลงนะหรือว่าจะทำอะไรที่มัน entertain ความสุขส่วนตัวด้วยกันครับเป็นวันที่ดวงความรักมันเด่นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องระหว่างกันได้ด้วย เนาะก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในเจ็บคออันแหน่มานะครับไปเจอน้ำเจอฝนเจอแดดเจอ แอร์สลับไปสลับมาระมัดระวังด้วยนะครับรวมถึงระวังภูมิแพ้ท่านอยู่ในวัยสวฮะช่วงนี้เหนื่อยง่ายนะครับจุกเสียดแน่นท้องระวังเรื่องของอาการ วิงเวียนศีรษะด้วยนะครับโอเคต่อมาครับคนราศีกุมนะฮะกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีในการทำเรื่องยากๆให้มันง่ายแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปในที่ที่เราอยากไปครับ วันนี้มีโปรแกรมพิเศษนะครับอาจจะมีการพบปะผู้คนหรือว่าไปเจอนะฮะผู้ใหญ่ เจอเพื่อนนะฮะคือเป็นวันที่มีกิจกรรมอะไรที่ทำแป๊บๆมันนึงหมดวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ระมัดระวังนิดนึงนะฮะดาวพุธกับราหูดาวคู่นี้ผมพูดเสมออยู่ตำแหน่งเรือนภพสหชะแปลว่าการเดินทางจะติดขัดมีปัญหาหรือมีการเลื่อนเวลานะครับบางทีอาจจะ มีคนไม่ตรงเวลาอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นคุณจะหงุดหงิดกับเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องคนนะฮะประการต่อมาครับในช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับทำกิจกรรมอะไรก็ตามวันนี้ดูแลร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะฮะอย่าทำอะไรที่มันเหนื่อยเยอะเกินหรืออย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรือล่อแหลมนะครับเดี๋ยวจะป่วยไม่สบายหรือมันโดนเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะฮะกิจกรรมภารกิจครับที่ทำวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษถ้าอยากทำอะไรที่เราอยากทำนะครับทำได้เลยนะฮะมีโอกาสที่ทำแล้วสำเร็จมีข่าวดีๆในเรื่องที่เราทำแล้วเรียกว่ามีความสุขนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ไปในที่เราอยากไปด้วยนะครับวันที่ถือเป็นวันที่ดีในกิจกรรมที่เราทำนะครับแล้วก็เรื่องของการเงินนะครับช่วงนี้มีใครค้าขายขายดีนะฮะแต่ค่าใช้จ่ายเยอะเป็นพิเศษนะเดี๋ยวซื้อนู่นเดินทางนี่เปลี่ยนแปลงอะไรโอ้โหอะไรก็ไม่รู้ครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราคาดหมายนะครับไม่มีอะไรสบายๆชิวๆแล้วกันนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับการกินแล้วก็งานสังสรรค์นะครับแล้วก็การเดินทางช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับและประการต่อมานะฮะเรื่องของ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะครับระยะนี้คนที่โสดนะฮะช่วงนี้มีเสน่ห์นะครับจริงๆเสน่ห์ตลอดทั้งปีเลยนะครับแต่บางวันก็เด่นเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้นคนที่โสดก็เรียกว่าโสดแบบมีคุณภาพนะครับก็อาจจะเลือกได้หรือว่าโสดแบบมีศักดิ์ศรีนะฮะก็ยิงๆหน่อยได้ไม่เป็นไรนะฮะมีไม่มีก็ได้นะครับดังนั้นช่วงนี้ถ้าใครที่โสดแล้วมีคนคุยด้วยครับก็คุยทั่วไปได้นะครับแต่ถ้าโสดแล้วรู้สึกว่ามันเงียบกริบเลยคุณก็ไม่ได้ เรียกว่าเดือดร้อนอะไรครับมันก็สบายใจได้อีกแบบนึงนะฮะฉะนั้นคนโสดวันนี้ก็เป็นวันที่สบายๆชิลๆในสถานะที่ตัวเองเป็นอยู่นะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักวันนี้เป็นวันที่ไปพบเจอกันหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันครับมีกิจกรรมที่ทำอะไรด้วยกันก็แฮปปี้มีความสุขดีนะฮะเรียกว่าเป็นวันที่เหมาะกับการที่ไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่ามี สังสรรค์ก็ได้นะฮะหรือว่าไปทำบุญสร้างกุศลอะไรที่เราทำได้ก็ทำนะครับมีกิจกรรมอะไรที่จับคู่กันบ้างก็ดีนะครับระยะหลังไม่ค่อยเจอกันหรืออย่างน้อยก็เรียกว่าไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนเดิมสักเท่าไหร่ครับคือมันมีความจืดจางบางอย่างนะครับลดลงไปบ้างเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็กลับมาเติมสีสันแล้วก็รสชาติชีวิตนะครับชีวิตคู่นะฮะ ช่วงนี้เยอะๆหน่อยนะครับเทศกาลแบบนี้นะครับชาร์จแบตหน่อยก็ดีนะครับรวมถึงนะครับในวันนี้ถ้าใครที่เดินทางไปไหนมาไหนเผื่อเวลาครับอย่างที่บอกครับบางคนไปเที่ยวนะครับไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศจะมีการเดินทางที่ขลุกขลักนะฮะรวมถึงเรื่องของ จะบอกว่าสุขภาพร่างกายครับระยะนี้คือร้อนในปวดหัวเจ็บคอนะฮะ แล้วก็ภูมิแพ้นะครับท่านดีในวัยสวอาการปวดหลังคอบ่าไหล่มานะครับแล้วก็วิงเวียนศีรษะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีมีนนะฮะกิจกรรมภารกิจที่ทำครับวันนี้เป็นวันที่สนุกครับมีความเฮฮาได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานมีกิจกรรมสังสรรค์คนเยอะไปหมดนะครับหรือว่าบางทีอาจจะมีการเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานอะไรอย่างนี้นะครับคือมันเป็นวันแห่งสังคมนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็สังคมเพื่อนบางคนก็สังคมญาติพี่น้องจะเป็นสังคมใดก็ตามนะครับมันก็แฮปปี้มีความสุขดีนะครับเพียงแต่ว่ามันมีอารมณ์หงุดหงิดกับใครบางคนด้วยนะฮะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงอารมณ์เรานะครับ อาจจะเจอนะฮะหรือว่าอาจจะได้คุยกับคนที่แบบคุยแล้วแหมเสียความรู้สึกเล็กน้อยนะครับฉะนั้นวันนี้ก็อย่าเย็นๆหนักแน่นแล้วก็อย่าถือสาความในคำพูดประโยคการกระทำนะฮะของใครที่เราเจอวันนี้สักคืออย่าแบบอย่าไปซีเรียสเครียดมากเลยกันนะโอเคนะครับ ประการต่อมาฮะเรื่องของ ท่านที่เรียกว่าใช้เงินเยอะนะครับท่านที่จะออกไปไหนมาไหนแล้วก็มีกิจกรรมในการซื้อของอะไรก็ตามช่วงนี้ระวังเรื่องของที่บินตำหนิครับเช็คเรื่องของราคาดีๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะนะครับอาจจะเที่ยวนะครับหรือจะดูหนังฟังเพลงพบปะพวกคนหรือว่าเรียกว่าผู้คนมากหลายตาหรือทำอะไรก็ตามช่วงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆแต่ว่ารายจ่ายจุกจิกในการรูดในสแกนจ่ายวันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับไม่เป็นไรครับเล่าให้ฟังแล้วก็วันนี้ครับมีลาภปากครับมีของกินอร่อยๆนะครับแล้วก็รวมถึงนะฮะเรื่องของความรักนะครับความรักนะครับในระยะนี้มุมดาวเด่นนะครับความรักนะครับมีโอกาสพบเจอพูดคุยใครที่แบบโสดนะฮะมีโอกาสนัดหมายพบเจอพูดคุยแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ต่างๆนานาโอเคนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับความรักวันนี้วันที่เด่นนะครับมีดวงไปไหนมาไหนด้วยกันหรือมีภารกิจที่ทำอะไรบางอย่างด้วยกันนะครับมันเป็นเหมือนปาท่องโก๋นะครับอาจจะตัวติดกันนะฮะระยะนี้และเป็นวันที่ดีนะครับในการที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาพร้อมๆการเติมรสชาติชีวิตคู่ให้แก่กันและกันบ้างก็จะดีนะครับแล้วก็ใครที่ห่วงเรื่องเงินทองครับวันนี้ถ้าใครผมบอกกันนะครับว่าใครทำงานวันนี้ มันจะมีการติดขัดเล็กน้อยหรือว่าหลุดหลงลืมเล็กน้อยครับฉะนั้นมีสมาธิในการทำงานหน่อยนะฮะบางทีอาจจะเป็นคนที่ทำงานเราอะทำงานหลุดแล้วเราต้องไปช่วยเหลือนะฮะหรือว่าเราอาจจะต้องไปแก้ไขนะครับเนี่ยช่วงเนี้ย อาจจะมีเหตุให้ต้องแก้ปัญหาเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องเงินนิดนึงครับใครที่ค้าขายครับวันนี้เรียกว่าเป็นวันที่ขายดีนะก็จะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายดีครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะระยะนี้มีปัญหาเกี่ยวกับอาการร้อนในนะครับจุกเสียดแน่นท้องวิงเวียนศีรษะแล้วก็ปวดหลังนะครับท่านที่ในวัยสวปวดหลังเช่นเดิมครับปวดหลังคอบ่าไหล่ปวดก้นกบนะครับปวดเข่านะครับช่วงนี้เหมือนกับปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วก็ตัวรุมๆนะครับร่างกายไม่ค่อยสบายไม่สบายตัวสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะครับใครที่อยู่ในราศีมีนครับมีลูกหลานหรือสัตว์เลี้ยงนะครับวันนี้ก็เหมาะกับการ ชาร์จแบตนะครับ แน่นอนว่าช่วงนี้ถ้าได้เจอนะครับหรือว่ามีโอกาสไปไหนมาไหนไปไหนมาไหนด้วยกันพยายามคุยนะครับในลักษณะเป็นเพื่อนแล้วก็มีเวลาให้เขามากๆหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้ระวังของหายนะครับอันนี้น่าสนใจใครที่ออกไปข้างนอกนะครับแล้วต้องวางของไว้ที่ไหนนะครับสิ่งใดที่เรา อาจจะหลงลืมมันนะครับทำให้มันหายได้นะครับหรือบางอย่างมันพังมันเสียนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า มา วันนี้ก็เสียความรู้สึกเล็กๆนะครับจะบอกว่าเป็นวันดีวันพิเศษนะครับวันปีใหม่ไทยใหม่มันระวังของหายมันจะเสียความรู้สึกนะครับฉะนั้นดูดีๆครับของหายของพังนะครับเจอน้ำสาดตกน้ำน้ำทำให้โทรศัพท์ช็อตพังครับแล้วแต่นะครับฉะนั้นระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่โทรศัพท์รุ่นใหม่มันกันน้ำได้เนาะแต่ก็ต้องระวังนะครับโอเคนะแล้วก็สุดท้ายอย่างครับในช่วงนี้คนราศีมีนนะครับมีโอกาสทำบุญไหว้พระดีนะครับดาวพฤหัสยังโคจรทับพฤหัสคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์บุปการีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะขอพรท่านบ้างหรือทำบุญกับท่านบ้างหรือว่าไปเยี่ยมเยียนท่านบ้างนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่เตือนนิดนึงนะฮะระวังอุบัติภัยนะครับแล้วก็โรคประจำตัวด้วยนะครับโอเค ต่อมานะครับเรื่องของบทสรุปครับคนราศีมังกรนะฮะเสน่ห์ราศีมังกรครับเสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีเข้มๆนะครับโหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วทรงผมนะครับกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้ถือเป็นวันที่ดีนะครับในการทำเรื่องยากๆก็จะง่ายขึ้นมีโอกาสที่ทำแล้วสำเร็จนะครับแล้วก็วันนี้มีความแปลกใหม่อาจจะได้ไปในที่ที่เราอยากไปได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานมีกิจกรรมอะไรพิเศษพิเศษครับในช่วงวันนี้เป็นพิเศษนะครับแล้วก็ในระยะนี้ครับมุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของใครที่ค้าขายครับวันนี้ขายดีนะครับมีโอกาสที่ทำกำไรพิเศษพิเศษได้แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการที่ได้เงินพิเศษด้วยครับจริงๆหมุนเงินเยอะนะฮะหมุนเงินดีใครค้าขายดีหรือใครคุยธุรกิจธุรกรรมดีนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเยอะเป็นพิเศษนะครับจริงๆวันนี้มีกิจกรรมอะไรเยอะนะฮะทำอะไรได้ทำไปเลยนะฮะไม่ต้องกลัวหลุดตกหล่นพลาดบ้างเดี๋ยวค่อยแก้ไขแต่ดวงมันก็ยังแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่เดี๋ยวมันก็สำเร็จเองนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากกินอยากไปอยากพบอยากเจออยากทำอะไรพิเศษทำนะฮะแค่นี้แหละจบนะครับโอเคต่อมานะครับแต่เสื้อผ้าผมเน้นนะครับคิดอะไรไม่ออกใช้สีมงคลแล้วก็ คิดอะไรไม่ออกดวงตานะครับให้โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับโอเคต่อมาครับ ราศีกุมนะฮะเสน่ห์ราศีกุมครับนี่เรื่องของเสื้อผ้าครับวันนี้เน้นนะครับวันนี้ต้องสีทูโทนสองสีครับนะหรือว่าต้องสีใช้สีมงคลด้วยยิ่งดีนะครับกิจกรรมนะครับแล้วก็โหงวเฮ้งเด่นใบหน้าวันนี้ต้องดวงตาเลยนะครับยิ่งดวงตามีพลังยิ่งช่วงนั้นโชคดีมีเรื่องดีๆนะครับแล้วก็โหงวเฮ้งอีกอย่างคือกลิ่นกายให้หอมนะครับกิจกรรมภารกิจที่ทำวันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำเรื่องสำคัญการแก้ปัญหาการเจรจาการต่อรองการทำอะไรก็ตามวันนี้ประสบความสำเร็จดีขึ้นนะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนงานปุบปับฉับพลันเปลี่ยนแผนการเดินทางแบบแก้ปัญหาปุบปับฉับพลันด้วยนะครับแล้วก็ได้พบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วก็ระยะนี้ครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของจะบอกว่าค่าใช้จ่ายครับมันจะเยอะเป็นพิเศษต้องระมัดระวังด้วยนะครับวันนี้ดวงแฟนเสริมดวงเราเพราะฉะนั้นทำกิจกรรมอะไรร่วมกันดีมากๆนะฮะแล้วก็ระยะนี้ดาวการเงินยังเด่นอยู่คุณจะคุยธุรกิจธุรกรรมนะหรือว่าจะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนซื้อมาขายไปหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองนะครับจะรับจะใช้จะจ่ายก็มีคุณภาพแล้วก็ happy ดีครับซื้ออะไรก็ตามวันนี้ก็มีความสุขดีเป็นพิเศษครับอาจจะซื้อของขวัญหรือว่าให้รางวัลอะไรกับชีวิตบ้างก็ดีครับต่อมาคนราศีมีนนะฮะ เสน่ห์ราศีมีนครับเสื้อผ้าครับวันนี้นะครับเน้นสีสันสว่างสดใสเลยนะฮะโงเ่เฮงเด่นใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ผิวหน้าเกลี้ยงเนียนนะครับดวงตาให้มีพลังนะครับแล้วก็เรียกว่าถ้า ทรงผมเปิดหน้าผากจะดีนะครับหรือว่าให้เห็นใบหน้าเกลี้ยงเนียนหรือบางคนถ้าแต่งหน้าก็แต่งหน้าแบบดูผ่องๆออร่าเด่นๆขึ้นมานะฮะ นี่แหละแล้วก็กิจกรรมที่ทำวันนี้เป็นวันที่คุยเจรจาต่อรองสำเร็จมีดวงคนช่วยเหลือระวังค่าใช้จ่ายเยอะเป็นพิเศษได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะฮะแล้วก็มีการเดินทางระยะสั้นๆนะครับมีโอกาสจะเดินทางปุบปับฉับพลันด้วยนะครับรวมถึงในช่วงนี้ถ้าเดือดร้อนนะครับหรือคนอื่นเดือดร้อนจะมาขอความช่วยเหลือจากเรานะฮะแล้วก็ถ้าเราเดือดร้อนเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครจะได้แต่วันนี้ระวังของหาย ระวังของสำคัญด้วยนะครับอุปกรณ์สื่อสารนะครับโทรศัพท์ตังนะฮะหรือว่าระยะนี้วันนี้เป็นการนัดหมายแบบเลื่อนคลาดเคลื่อนนะครับเดินทางระวังหลงทางนะครับเช็คเส้นทางดีๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้มันจะมีข่าวดีๆที่ทำให้เรารู้สึกดีมีความสุขนะครับหรือมีโอกาสทำบุญไหว้พระวันนี้ชาร์จแบตทั้งร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณเราด้วยก็จะดีครับไปได้ครับโชคดีมีความสุขมากคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จแล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้กลางคืนขอให้นอนหลับฝันดีนะฮะถ้าที่ฟังรุ่งขึ้นตื่นมาสดชื่นแจ่มใสทันทีครับวันใหม่นะครับปีใหม่ๆของไทยครับแล้วก็เทศกาลที่เป็นมงคลก็ขอให้โชคดีมีความสุขนะครับทั้งตัวเราคนในครอบครัวคนที่เรารักทุกคนนะครับการงานดีขึ้นการเงินดีขึ้นความรักดีขึ้นสุขภาพร่างกายดีขึ้นนะฮะดีขึ้นหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็มีเรื่องของความเฮงนะฮะให้เฮงขึ้นด้วยนะครับ เก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับเก่งอย่างเดียวมันเหนื่อยนะฮะถ้ามันเก่งผสมเฮงมันได้ทั้งเหนื่อยบ้างแต่ว่าเงินเยอะขึ้นนะครับขอให้เกิดสิ่งนั้นกับทุกท่านนะฮะมาแล้วครับโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับพรุ่งนี้เจอกันเหมือนเดิมครับผมรอที่นี่ที่เดิมนะฮะรักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับสวัสดีครับ